มาอีกแล้วครับผม มาดูมีเด็กน้อยนะครับ มาแอบทำอะไรนี่ <coughs> น้ำว้าน้ำว้า โอ้ดูท่ายืนกินครับผมแม่ๆครับ หลับแค่รถเข็นเด้อ คู่หูยังไม่มาครับผมคู่หูยังไม่มา หลับครับผมหลับหลับ นู่นนู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว กลัวโดนดุครับไปแล้วไปแล้ว อุ้ยมาแอบกินตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผมดู ไหนดูท้องดูท้องเลย ยาหมดไปครึ่งคันแล้วครับผม <laughs> คือฝั่งนี้ฟอร์มครับผมฟอร์มดูครับผมนะกลัวโดนดุ ฉันไม่เกี่ยวลมเย็นบอกฉันไม่เกี่ยว นะ นี่หลักฐานคาตาเลยครับผมหลักฐานคาตาเลย หนีความผิดไม่ได้ โอ้ยแอบนะครับผม มาแอบกินนะครับ จะหนีก็หนีไม่ทันแล้วครับผมนะจับได้คาหนังคาเขา น้ำว้าบอกไม่ต้องหนีแล้วครับผมเขามีหลักฐานแล้ว <laughs> ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นบอกว่าฉันไม่เกี่ยวนะครับผม หนูแค่เดินผ่านเองนะ อู้เป็นอะไร ไปแล้วไปแล้วครับ โอ้ยวาวุ่นตั้งแต่เช้าเลยครับผมวันนี้ <coughs> โอ้ยไม่รักไม่รักดูขา ไม่รักบอกว่าฉันไม่รู้เรื่องด้วยออกไปออกไปเดี๋ยวฉันจะโดนด้วย โอ้ทางนู้น น้ำว้าบอกฉันมาหาผู้ร่วมขบวนการนะครับผมนะ เออไปไหนเด้อเดินนั่น <coughs> ไม่รู้จะกลัวเลยนะครับ พี่หามอยากไปด้วยป่ะ ไม่รักทำอะไรนะ แน่แน่ วิ่งตามเด็กน้อยแล้ว จอบจอบจอบ ไปแล้วไปหายายแล้วครับผม ไปตีเนียนไปตีเนียน หมดยาไปครึ่งคันรถแล้วครับผม จากเมื่อวานนะครับผมเมื่อวานได้กินแบบบุฟเฟ่นะครับผมเป็นกองนะครับผม วันนี้กินเองนะครับผมพ่อควานไม่ต้องมาเทเดี๋ยวหนูทำเองนะครับ น้ำว้าน้ำว้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ